ณวันนี้พัฒนาการณเดือนนี้ของเจเป็นยังไงบ้าง
เกล
ค่ะ
ดูมา
อย่างที่เห็นเหรอคะ
เตรียม
กิน
หมายความว่าตอนนี้คือที่เห็นอยู่คือคำตอบที่เห็นอยู่นี่คือคำตอบอะครับพี่ชมหรือว่า
กินไปเลยกินไปเลย
หรือว่ายังไงมันเขาเป็น
ก็โตขึ้นทุกวันล่ะโตขึ้นแต่ละวันก็ยิ่งพูดจาแบบว่าเป็นผู้ใหญ่
เออ
ขึ้นเรื่อยๆอาทิตย์หน้าไปโรงเรียนแล้ว
อ่า
เตรียมพร้อมยังไงพี่ชมกับการเตรียมให้เขาไปโรงเรียน
ไม่ก็ไม่ได้เตรียมยังไงอ่ะก็ซื้อชุดนักเรียนค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม
ไหนดอกขอดูโชว์พี่หน่อย
ได้รับอีเมลจากโรงเรียนละแบบ ผู้ปกครองเนาะก็ เหมือนเตือนสติเรานิดนึงว่าเออโรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมอะไรต้องรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาดูแบบอยากไปใช่ไหมพี่ชม
เขารู้เขาเกลรู้ใช่ไหม
น้องเกลอยากไปโรงเรียนไหมลูก
น้องอยากไปโรงเรียนไหมคะ
เกล
อยาก
น้องจะกินไหม อ่ะแม่ให้กินแม่ให้กิน
เออ
แม่เลยแก
แต่ว่าน้องต้อง อุ๊ยเป็นมอลลี่ดูสิน่ารักป่ะเนี่ย
เอาไอติมเหรอครับพี่ชมไอติม
เก๋อันนี้คือในร้านเขาก็จะมีเนาะ
ในร้านใช
ไอติม
่
เออ
ขอทิชชู่ด้วยขอทิชชู่ standby ค่ะ
อ่ะ
ทิชชู่
มาให้แม่ชมต่อ
ค่ะ
อีเมลมาให้แล้วเราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างในฐานะผู้
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เหมือนก็เออก็เตือนสติเนาะปฐมนิเทศวันนี้เนาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็แบบ
ปกครอง
เออมันหมดเพราะว่าช่วงปิดเทอมก็จะเป็นช่วงที่เราก็จะได้ใกล้ชิดลูกเราอีกแบบหนึ่งอะเนาะทำกิจ มันก็เออมันก็จะหมดลงละแล้วก็จากนี้ไปวันธรรมดาก็จะไม่มีเด็กเล็กในบ้านแล้วเออ
อ่า แต่ว่าต้องห่างเขาเนี่ยพี่ชมต้องบอกเขายังไงฮะว่าจะเดี๋ยวจะอาจมีช่วงจังหวะที่อาจจะไม่ได้เจอกับแม่หรือเจอกับพี่เจี๊ยบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตามทำไมอ่ะ เขาอยู่ข้างบน คนมันเยอะ
ก็เดี๋ยวก็ค่อยให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปเออค่ะ
อย่าง part ของ
เออดูเหมือน
เป้เหรอ
ก็มันแบบมันคนสุดท้ายแล้วไงไม่มีอีกแล้วเด็กเล็ก
อืม
เออไม่ผลิตใหม่แล้ว
อันนี้บอก
อ๋อ
ใจหายแต่ก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน
อันนี้
อย่าง
ตัดสินใจหมดแล้วไม่มีการแบบเพิ่มงอก
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นของขวัญวันเกิดของพ่อน็อตที่ผ่านมา
โอ้ ยไม่ไหว
อย่างพี่ชมกังวลอะไรในตัวลูกเราถ้าจะต้องไปโรงเรียน
ต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ยังไม่ได้อยากจะกังวลอะไรล่วงหน้าค่ะมันก็ ไม่อาจจะเป็นความที่ว่ามันไม่ได้เป็นคนแรกด้วยเราก็พอจะรู้แหละว่าสุดท้ายเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็อย่าไปซีเรียสแล้วก็เชื่อใน
อืม
ขั้นตอนว่าเออเอาเขาไปอยู่ที่โรงเรียนเขาก็จะโตในแบบของเขารู้จัก
อืม
การอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นไปตาม process
แสดงว่าการเข้าสังคมแสดงว่าการเข้าสังคม
งั้นแสดงประสบการณ์ของสองคนที่ผ่านมาทำให้เราเย็นใจมากขึ้นเบาใจมากขึ้น
ก็อย่างที่บอกมัน
ใช่ปะ
เราก็คิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแล้วเลือกโรงเรียนให้เขาเลือกแล้วเราก็วางใจเออก็ว่ากันไปแต่ละวันเออว่ากันไป improvise ไป
อ่ะพี่ชมครับอย่างการเข้าสังคมเรากังวลไหมเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบว่า
เออ
โตเป็นผู้ใหญ่ด้วย
โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
แต่เหมือน
มากหน้าหลายตารู้จักหลายคนมันกลัวยังไง
แล้วต้องไปอยู่กับเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน
ภาพในหัวเราที่บอกพอไป
ก็คิดว่าอ่ะยอมรับว่าคิดว่า เขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน ค่ะเพราะว่าส่วนมากก็อยู่กับพี่แล้วก็โตเร็วใช่ไหมคะแล้วก็มาอยู่กับแม่ก็มีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คนที่แบบเป็นผู้ใหญ่ก็เขาก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน สังคมของ เด็กด้วยกัน ที่แบบว่าทุกคนต้องอยู่ร่วมกันใช้กฎเกณฑ์ในโรงเรียนเชื่อฟังกฎเกณฑ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าก็ซึ่งมันก็เป็น process ที่เขาก็ต้องเรียนรู้มันก็ตามวัยก็ไปโรงเรียนก็ เดี๋ยวมันก็เรียนรู้เองอ่ะเออ
ด้วยความที่โตมากับคนแบบมากหน้าหลายตาเหมือนแบบเจอคนเยอะมาแต่เด็กก็คือมันเหมือนแบบน้องก็น่าจะแบบไม่ได้ตื่นตระหนกกับผู้คนเนาะ
ค่ะ อ๋อไม่ได้เรื่องตื่นคนไม่อยู่แล้วค่ะ
คิดไหมคะว่าลูกจะเป็นหัวหน้าแก๊งเลยอะไร
เออหัวโจก
เออมาแถวว่า
หัวหน้าแก๊งหัวแถว
กลับมาแม่คือมีแก๊งแล้วเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็รอดูค่ะแต่ว่าก็ อาจจะกังวลนิดหน่อยว่าเขา อะไรคะ
เนี่ย
อะไรคะ
มันเยี่ยมแม่มันเยี่ยม
กินกันลูก
อ๋อเดี๋ยวแม่สัมภาษณ์อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียว
แม่อุ้มแล้ว
อีกแป๊บ
โอเค
อ่าไอ้พาไปปะ
โอเคโอเคให้ไอพาไป
รอแป๊บหนึ่ง
ก็อาจจะมีกังวลนิดหน่อยเรื่องที่ว่าเขาอาจจะ
อีกแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อยมากหรือว่าซ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
งานซ้อมก่อนได้ไหมอ่ะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวก็ต้องไปเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น
ระวัง
ใช่
และในระหว่างที่ลูกเราไปโรงเรียนคุณแม่ทำอะไรคะชีวิตที่
ทีนี้มีเวลาว่างเพิ่มขึ้นไหมพี่ชม
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะมันคือตอนเนี้ยเราเอาเขาไปไหนมาไหนอะมันคล่องตัวเพราะว่ามันไม่มีเรื่องเงื่อนไขของเวลาว่าโอเค8-9 โมงเราต้องไปถึงโรงเรียน
อืม
เวลาเท่านั้นเท่านี้ไปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีเงื่อนไขของเวลาละ ก็เหมือนกับเราก็ ต้องจัดสรรอีกแบบนึงก็ ปรับกันไปเรื่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆ
อย่างอาทิตย์หน้าจะไปแล้วเรามีการคุยกับเขาไหมครับว่าหนูจะต้องไปโรงเรียนนะ
ดูตัวเองแล้วกัน
ก็บอกเขาตลอดค่ะว่าใกล้แล้วค่ะก็จริงๆก็คือเขาก็ท่องมาเป็นปีแล้วว่าสิงหาปีหน้าสิงหาปีหน้า
เอาจริงเหรอ
ใช่
ฟังชิป
เขาก็จะฝังชิปแล้วว่าสิงหาปีหน้าแต่ว่า อย่างพอเนี่ยพี่ปิดเทอมใหญ่พากันไปเที่ยวก็จะบอกว่าเออกลับมาจากไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเราก็ไปเรียนแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนก็ค่อยๆบิวก็จะรู้แหละว่าเดี๋ยวก็ใกล้แล้ว
อืม ถามลูกพี่น้อง อืม อืม
ค่ะ ไม่เป็นยังไง <laughs> ก็คือ มันเหมือน บางทีเวลาเราดูข่าวแล้วเราแบบว่า มันเกิดความรู้สึกร่วมนะชมว่ามันก็คงเหมือนกับทุกๆคนที่เราเสพข่าวเสพอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันมีความรู้สึกร่วมแล้วแบบว่า ถ้ามันได้ทำอะไรสักอย่างมันก็เหมือนเรามันใช่แค่บรรเทาเขานะแต่มันบรรเทาเราอะบรรเทาความรู้สึกเราว่า
ได้ช่วย
ได้ทำอะไรแล้วเหมือนคุณได้ทำอะไรแล้วอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามนั้นค่ะ
วันเกิดพี่น็อตพี่ชม
อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้างวันเกิดพี่น็อตปีนี้พี่ชม
อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวขอเสริมเมื่อกี้นิดนึง
เอาได้
อ่าเสร็จได้เลยพี่ชม
ขอเสริมเมื่อกี้อีกนิดนึงเพราะว่าจะบอกว่า จริงๆก็ไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้ทำคนเดียวคือตอนแรกเนี่ย
อ่า
ทำ
ซ้อมก่อนเพราะเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงนี้
กับ
ไอ้ร้องดีกว่า
ทำให้กับผู้ประสบภัยไปก่อนพอดีว่าต้องเล่าย้อนว่าพอดีว่าพี่ไอซ์เขาแชร์ให้ฟังว่าทางไทยรัฐกับพี่นิดเนี่ย
อืม
ทำอย่างนี้แล้วก็มีการแชร์ให้ฟังว่าตรงศูนย์อพยพเนี่ยเขาขาดเหลืออะไรยังไง
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นเราอยากทำด้วยจังเลย
อ่า
เสร็จแล้วทีนี้พอเราทำเราก็อ่ะทำมันนั้นไปเสร็จแล้วทีนี้พอเราทำพลเรือนใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้ทหารได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เลยมีการคุยกับเพื่อนเพื่อนที่สนิทกันพี่ที่สนิทกันที่ก็แกก็เป็นทหารเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลยอยากจะคุยว่ามันเอาที่แบบ
อ่า
มันตอบโจทย์มันใช่จริงๆอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างก็มีมาตึ๊ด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 แต่ทีเนี้ยก็
อืม
เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวก็จะน่าจะทราบกันว่ามันจะมีเรื่องของแบตเตอรี่ box
อ่า
ซึ่งมันเป็นของที่มัน
หายาก
เอาจริงๆหายากด้วยมีราคาด้วยเพราะว่าเราต้องการจำนวนประมาณหนึ่งก็
อืม เออ
เราก็เลยเหมือนไปหาแนวร่วมมาช่วยๆกันเพราะว่ามันก็จุกเหมือนกันนะหลายเครื่อง
<laughs>
ก็เลยเหมือนโทรหาเพื่อนๆโทรหาเครือข่ายก็จะบอกว่าไม่ได้ว่าเราทำคนเดียวนะ
ค่ะ
ก็มีทุกๆคนก็ช่วยกันอะไรเงี้ยคนละนิดคนละหน่อยบางคนก็ไหวก็ทำเครื่องนึงอะไรอย่าง
มีส่วนช่วยเหลือ
อ่า
เงี้ยบางคนแบบว่าซับเยอะหน่อยก็ เป็นร้อยเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอ้ยมีคนเป็นร้อยเล่ย
ใช ใช
พี่ชมแล้วเรารวบรวมได้ทั้งหมดเยอะไหมคะที่เราบริจาคไป
่ ก็ร้อยกว่าเครื่องอยู่นะ ค่ะร้อยกว่าเครื่องอยู่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือยังมีแบบแนวโน้มว่าอยากจะช่วยไปต่อเนื่องไหมคะพี่
อยากช่วยต่อไหมอะไร
ชมเพราะว่ามันก็ยังแบบไม่สิ้นสุด
ก็รอฟังไปเรื่อยๆเนาะว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็เชื่อว่า คนไทยก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ก็
ค่ะ เออ
รอฟัง
ดูสถานการณ์
ใช่ดูสถานการณ์ใช่
ไปเรื่อย
อ่ะวันเกิดพ่อน็อตค่ะพี่ชม
เราเกิดพ่อน้อยกันพี่
จะ
เป็นไงบ้างปีนี้ถ้าเราเป็น
ข่าวเยอะเนาะ
ใช่
ไม่ค่อยได้เจอ
เออ
ปีนี้เป็น
ไง
ไม่ได้เจอนะปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับกับพี่น็อตพี่ชม
ก็ดีค่ะขอแก้ข่าวนิดนึง
อ่า
เห็นข่าวชอบลงว่าแก48
อ่า
อ่า
50
โอ
50
้ 50
50
แล้ว
แล้วเหรอ
แล้ว ค่ะ50แล้ว
แต่หน้าเด็กไง
50
ค่ะ
น่าเด็กมากกินโกงอายุอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรเป็นพิเศษ
ขอบคุณแทน
ให้คุณสามีไหมคะปีนี้
ปีนี้ปีที่ 50เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไร
เออ
จริงๆไม่มีอะไรก็มีแค่นี้แหละค่ะก็ทำแต่ละวันทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
แต่ยิ่งอายุเพิ่มยิ่งหล่อขึ้นจริงไหมคะ
อ่า
สามีคุณแม่
ก็คิดว่าก็ดูดีขึ้นกว่าตอนมาจีบนะ
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
ใช่
อย่างในงานมีคนแซวมันมีช็อตที่คุณเกลเขาคุยอยู่กับลูกของพี่โน้ตอ่ะแล้วคนก็บอกว่า
อืม
ทายาทเศรษฐีหมื่นล้านเขากำลังสนทนากันอะไรอย่างนี้
แต่พ่อแม่ยังไม่เฉลย
อ่า
พ่อแม่ยังไม่เฉลย
เป็นไงบ้างมีคนเข้ามาแซวมาเอ็นดูลูกเราอะไร
ค่ะก็ว่ากันไปชาวเน็ตก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
เออ
ค่ะ
เขาก็เจ้ยเจ้าเจรจาคุยกันได้เป็นรู้เรื่องรู้ราว
ม่วนไหม
ใช่
อะคะ
อันนี้เขาก็ได้โอกาสทำตัวเป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วไงเพราะว่าเขาแบบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อยู่บ้านเขาเป็นแบบ
เป็นน้อง
เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะพอเจอคนตัวเล็กกว่าเขาก็จะแบบ
ได้เป็นเจเจ
เอาละ
อ่า
เอาละ
เออ
หัวหน้าแก๊งมาแล้ว
ได้
อย่างลูกๆนี้ให้ของขวัญอะไรคุณพ่อบ้างไหมพี่ชมอย่างสายฟ้าพายุอะไรที่โตแล้วอะไรเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรล่ะไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้อะไรก็ไม่เคยบอกเขาว่าต้องอะไรเงี้ย
ต้องให้ของขวัญ
ค่ะ
แต่คือก็เขารู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ celebrate วันเกิดคุณพ่อ
ใช่ ก็จะรู้แหละว่าเหมือนเราก็ทำกันเป็นธรรมเนียมอะว่า มีเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ซึ่งก็คือทำจนไม่เซอร์ไพรส์แล้วมันเป็นแบบมันเหมือนมันเป็นธรรมเนียมอุ้ยดีใจจังเลยเงียบแล้ว
เออ
น้ำพุน้ำพุ
แสบหูนะเรื่องไมค์
ก็เหมือนทุกปีก็ ที่โรงงานเขาก็จะเหมือนอยากจัดงานให้แกอะไรเงี้ยแล้วก็ไหนๆจัดแล้วก็เหมือนก็ ทำบุญโรงงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะทำนึกถึงป้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะพี่ชม
ขอบคุณค่ะ
เกลเสร็จแล้วลูก
อาเกมขึ้นมาหน่อยลูก
แป๊บนึงค่ะทานอาหารอยู่ค่ะ
เก
อิ่มแล้วเหรอ
มขึ้นมาถ่ายภาพหน่อยลูก กินข้าวเหนียวอยู่
อ้ำอ้ำอ้ำอ่ะ แม่ก็ต้องกิน
แต่ชุดรัดนะ
แม่ก็หิว
อาเกมขึ้นมาก่อนลูก
เออ
พี่ปิ๊กกดอยู่หน่อย อ่ะเกลเกลเต้นชนหนึ่งเพลงเมื่อกี้ที่